ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค อาการคัน เชื้อราบนศีรษะ ดีท็อกซ์สารเคมี ทำให้ผมกลับมานุ่มนวลเงางาม ตอบทุกปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะ ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกเตอร์จารุวัฒน์ สัตยานุรักษ์ รองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตเชียงใหม่ เลี้ยงอาหารเย็นนักกีฬา ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ พละศึกษาเกม ครั้งที่ สี่สิบห้า เป็นการสังสรรค์ สร้างความรัก ความสามัคคี ของเหล่านักกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ จรัญชัยวงศ์ รายงาน
มหาวิทยาลัย การกีฬาแห่งชาติ เก่งและฉกาจชั้นเชิงการกีฬา สถาบันที่เกริกไกรไปทั่วทิศา เราพัฒนาการศึกษาชูเชิดและดี พละบดี ทรงช้างเอราวัณ